สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาฟังกันต่อครับ นวนิยายจีนกำลังภายในเรื่อง กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่2ตอนที่6ซาเต้งหง ยอดเขาสามชั้น ยิ่งมายิ่งสูงชัน ยิ่งมายิ่งอันตราย หุนปัวเอี้ยงและเจ้าสำนักปูตึงปีนป่ายขึ้นถึงชั้นสุดท้าย หยุดยั้งที่ริมหน้าผา หน้าผานี้ ลาดชันดุจขวานถาก เบื้องล่างปกคลุมด้วยหมอกควัน ไม่ทราบลึกปานใด มิหนำซ้ำบนผนังผาปราศจากต้นหญ้างอกเงย ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเกาะเกี่ยวได้ เจ้าสำนักบูตึงทอดถอนใจกล่าวว่า หากบอกว่าหุบเขาเบื้องล่างนี้มีคนอาศัยอยู่ นับว่ายากจะเชื่อถือได้จริงๆ หุนป่วยเอี้ยงกล่าวว่า แต่เมื่อมาแล้ว สมควรลงไปชมดู ซือเฮียเจ้าสำนัก เราสำนึกตัวว่าไม่มีความสามารถลงไปได้ ซือเฮียเจ้าสำนักแบกภาระสำคัญ ไม่สมควรเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ ซือตีเมื่อฝึกลมปราณไหมฟ้าสำเร็จ สมควรลงไปได้ แต่ยังคงระวังให้มากไว้ หุนป่วยเอี้ยง มองดูหุบเหวเบื้องล่างกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะระวัง แต่คิดเสาะหาคนผู้หนึ่งในสถานที่เช่นนี้ ต้องใช้เวลาอยู่บ้าง ซือเฮียเจ้าสำนัก ไม่จำเป็นต้องรออยู่ที่นี้ เจ้าสำนักบูตึงผงกศีรษะกล่าวว่า เกียมซิงแซและพวกเมื่อไปก่อกวนที่อาราม ทุกผู้คนอดประวันลนลานมิได้ เราไม่คู่ควรอยู่นานจริงๆเขากำชับให้หุนป่วยเอี้ยงระมัดระวังตัวแล้วค่อยจากไป หุนป่วยเอี้ยงใช้สายตาส่งเขาจากไปไกล ค่อยหมอบร่างลงที่ริมหน้าผา ศึกษาสภาพภูมิประเทศ เลือกตำแหน่งที่ลงไป ใช้เวลาชั่วธูปไหม้หมดดอกค่อยเคลื่อนไหว หุนป่วยเอี้ยงถอดรองเท้า เคลื่อนไหวทั้งมือทั้งเท้าปีนป่ายลงไป เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม บวกกับระมัดระวังตัว สามารถปีนป่ายลงไปโดยปลอดภัย ยิ่งลงไปหมอกควันยิ่งเข้มข้น ลงไปอีก20 กว่าวา ยังคงไม่พบเห็นอันใด ยามนั้น หมอกควันจางเบาบางลง หุนปัวเอี้ยงถึงกับบังเกิดความรู้สึกว่ายิ่งมายิ่งสว่าง บนผนังก็มีพืชพันธุ์เช่นหญ้า ตะไคร่ จากนั้นสูดได้กลิ่นหอมชนิดหนึ่ง หุนป่วยเอี้ยงคึกคักอักโข ปีนป่ายด้วยระดับความเร็วกว่าเดิม เพียงชั่วขณะก็ตัดผ่านกลุ่มหมอก เบื้องหน้าสายตากระจ่างจ้า มิเพียงเห็นก้นหุบเหว ยังเห็นแสงสว่าง ก้นหุบเหวกลับเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง สองด้านเป็นผนังผา ด้านหนึ่งเป็นน้ำตก ยังมีอีกด้านหนึ่งเป็นช่องแตก อยู่วางกลางผนังทั้งสองด้าน น้ำในบึงไหลออกทางช่องเขา มองเห็นฟ้าครามเมฆขาวแต่ไกล น้ำตกสายนี้ก็ประหลาดยิ่ง ไหลออกจากร่องหินเป็นเส้นสาย ถ่ายเทลงในบึงน้ำ มาดว่ามีเสียงน้ำ แต่เสียงน้ำคล้ายดุริยทิพย์ไพเราะระรื่นหูยิ่ง กึ่งกลางบึงน้ำ มีหินใหญ่สุมซ้อนอยู่หลายก้อน ใช้ก้อนหินก่อเป็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง ชายชราหน้าซูบสดใสผู้หนึ่ง นั่งปิ้งปลาอยู่บนก้อนหินสี่เหลี่ยม หันหน้าหาน้ำ กลิ่นหอมระเหยจากปลาย่างเอง สถานที่นี้คล้ายทิพย์วิมานในแดนดิน หุนปุยเอี้ยงลงถึงก้นหุบเหว กวาดมองรอบข้างเที่ยวหนึ่ง ค่อยสาวเท้าเข้าหาชายชรานั้น ชายชรานั้นคงปิ้งปลาต่อไป ก้อนหินแถวหนึ่งโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ทอดถึงหน้าห้องศิลา หุนปุยเอี้ยงเหยียบย่างก้อนหินเหล่านั้นไปตลอดทาง ชายชราไม่มีปฏิกิริยาใด จวบกระทั่งหุนปุยเอี้ยงเดินถึงหน้าห้องศิลาค่อยถามว่า เจ้าเป็นศิษย์บูตึงหรือ หุนปุยเอี้ยงรับคำอย่างนอบน้อม ชายชราค่อยเหลียวหน้ามา ศีรษะของท่านล้านไปครึ่งแถบ เส้นผมหรอมแหลมล้วนเป็นสีเงิน มาดว่าใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่น แต่ไม่มีวี่แววชราภาพ เพียงรู้สึกเกียจคร้าน หุนป่วยเอี้ยงพอกวาดตาไปบนหน้าตาของเขา พลันบังเกิดความรู้สึกคิดล้มตัวลงนอนบนก้อนหิน หลับให้เต็มตาสักงีบ ชายชารายิ้มพลางกล่าวต่อ เจ้าอายุเยาว์ยิ่ง ด้วยวัยเช่นเจ้า สามารถฝึกพลังฝีมือถึงระดับนี้นับว่ายากจะพบพานจริงๆหยุดเล็กน้อยพลันหัวเราะดังๆกล่าวว่า <laughs> เรายังคงกล่าววาจาเช่นนี้ หุนป่วยเอี้ยงงงงันวูบกล่าวว่าผู้เยาว์ไม่เข้าใจ ชายชราหัวร่อพลางกล่าวว่า <laughs> เราเร้นกายอยู่ที่นี่หลายสิบปี ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง มีแต่อี้ชงเทียนลงมาเสาะหาเรา อี้ซือแปะ ศิษย์ผู้พี่ของบิดาหรืออาจารย์ ลงมาเมื่อใดหรือ ชายชรากล่าวอย่างครุ่นคิด เจ้าเรียกมันเป็นซือแปะ อย่างนั้นสมควรเรียกเราเป็นซือเจกกง บุคคลรุ่นเดียวกับอาจารย์ปู่ แต่อายุอ่อนกว่าแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า เจ้าคงทราบว่าเราเป็นใครแล้ว หุนป่วยเอี้ยงผงกศีรษะ ชายชรารำพึงว่า ไม้ผุไม่อาจสลักเสลาไม้แห้งก็เช่นกัน ท่านผู้นี้ย่อมเป็นโกบักไม้แห้ง จากนั้นโกบักกล่าวอีกว่า อี้ชงเทียนมาที่นี้30 ปีแล้ว มันใช่ยังผูกใจเครียดแค้นหรือไม่ หุนป่วยเอี้ยงกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่า ไม่เคยพูดถึงมาก่อน สถานที่นี้จนกระทั่งวันนี้ข้าพเจ้าค่อยทราบได้ มันเมื่อบอกต่อเจ้าไฉนไม่ลงมาพร้อมกับเจ้า ท่านผู้เฒ่าไม่ได้บอกต่อข้าพเจ้า อี้ซือแปะสิ้นบุญไปแล้ว โกบักงงงันวูบจึงทอดถอนใจกล่าวว่า ที่สมควรตายไม่ตาย ที่ไม่สมควรตายกลับตายแล้ว ผู้ใดสมควรตายหรือ โกบักกล่าวคำย่อมเป็นเรา พลางสำรวจมองหุนโปยเอี้ยงเที่ยวหนึ่งกล่าวว่า สมองของเจ้าไม่ใคร่ปราดเปรียว ดูไปโง่งมอยู่บ้าง นี่ไม่แน่ว่าไม่ใช่เรื่องดี คนผู้หนึ่งยิ่งงามพร้อมเกินไปยิ่งอายุสั้น หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ เราเมื่ออายุเยาว์ชิงชังความชั่วร้ายดุจความแค้นส่วนตัว นิสัยหุนหันพลันแล่น จิตใจก็คับแคบ พูดจาพลั้งผิดไปมากหลาย ลงสู่ก้นหุบเหวหลายสิบปี กระทั่งกระดูกเส้นเอ็นยังเกียจคร้าน ไม่อาจปลุกปลอบความกระตือรือร้นไปจากที่นี้ บุคคลที่ไม่มีประโยชน์เช่นเราใหญ่ไม่ตายให้หมดเรื่องสิ้นราว หุนปวยเอี้ยงเพียงแต่รับฟังโกบักกล่าวต่อ สำนักบูตึง นับว่าก่อเกิดอัจฉริยะบุรุษ ครั้งกโน้นอี้ชงเทียนมาหาเรา เพิ่งอยู่บนผนังผาก็ถูกเราพบเห็น แต่เจ้าเดินเข้าใกล้มาเราค่อยรู้สึกตัว อี้ซือแปะ โกบักสวนคำขึ้น เจ้าไม่คล้ายเป็นคนชอบกล่าวยืดเยื้อ มีคำพูดใด ยายไม่บอกกล่าวตรงๆ ถูกแล้ว ศิษย์ลงมาเพราะลมปราณไหมฟ้า เราคาดเดาไม่ผิด อี้ชงเทียนลงมาด้วยสาเหตุนี้ เจ้าก็เช่นกัน หลายปีมานี้ พวกเจ้ายังผูกพันต่อลมปราณไหมฟ้าหรือ หากปราศจากลมปราณไหมฟ้า สำนักบูตึงไม่อาจยืนหยัดในยุทธจักรหรือไร หุนปวยเอี้ยงกล่าวอย่างนอบน้อม ศิษย์ลงมาครั้งนี้เพราะมีความคับแค้นจำเป็น อ้อ เจ้าไม่ได้ลงมาสอบถามวิธีฝึกลมปราณไหมฟ้าจากเราหรือ ศิษย์ฝึกสำเร็จแล้ว โกบักงงงันวูบจึงกล่าว เจ้าฝึกสำเร็จแล้ว มิน่าเล่าจึงมีฝีมือปราดเปรียวปานนี้ อี้ชงเทียนเล่า อี้ซือแปะก็ฝึกสำเร็จแล้ว พวกเจ้าฝึกสำเร็จได้อย่างไร อี้ซือแปะรับบาดเจ็บสาหัส พลังฝีมือสลายสิ้น ถูกบรรจุลงโลงฝังอยู่ในดิน สุดท้ายกลับฟื้นคืนชีวิต โกบักกล่าวว่า นี่เป็นการสำรอกใยพันตัวเอง ผลัดกระดูกเปลี่ยนกล้ามเนื้อ ช่วยให้ฝึกลมปราณไหมฟ้าสำเร็จ เจ้าเล่า ศิษย์ได้รับการถ่ายทอดพลังจากผู้ที่ฝึกลมปราณไหมฟ้าไม่สำเร็จ ช่วยให้ฝึกสำเร็จโดยไม่ตั้งใจ คิดฝึกลมปราณไหมฟ้ายังมีอีกวิธีหนึ่ง คือ ฟักดักแด้ดึงสายใย ตัดชุดวิวาให้กับผู้คน ตัวเองลำบากลำบน กลับเป็นประโยชน์แก่คนอื่น เจ้าสามารถพบกับบุคคลเช่นนี้นับเป็นวาสนาของเจ้า หุนปวยเอียงรับคำ โกบักคล้ายฉุกคิดถึงเรื่องอันใดถามว่า พวกเจ้าฝึกลมปราณไหมฟ้าสำเร็จ ใช่มีคนสอบถามถึงที่มาของลมปราณไหมฟ้าต่อพวกเจ้าหรือไม่ หุนปวยเอี้ยงฉุกใจคิดกล่าวอย่างสงสัยใจ หรือว่าลมปราณไหมฟ้าไม่ได้เป็นของสำนักบูตึงเรา โกบักยิ้มออกมายิ้มอย่างลึกลับหดหู่กล่าวว่า หากเป็นของสำนักบูตึง เราก็ไม่เร้นกายอยู่ที่นี้แล้ว หุนป่วยเอี้ยงดูจากสีหน้าของโกบัก ทราบว่าที่ท่านกล่าวเป็นความจริง ขณะจะซักถามต่อโกบักจึงกล่าวว่า ใช่เนื่องเพราะระหว่างนี้เกิดเรื่องอันใดมีส่วนเกี่ยวข้องกับลมปราณไหมฟ้าหรือไม่ ถูกแล้ว นั่นความจริงเป็นเรื่องส่วนตัวของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของสำนักบูตึง ลมปราณไหมฟ้าก็เป็นของสำนักบูตึง เอาเถอะ เจ้าบอกเล่าเรื่องราวต่อเราโดยละเอียด หุนป่วยเอี้ยง บ่งบอกสาเหตุที่เหล่ายอดฝีมือตรงง้วนตายใต้ลมปราณไหมฟ้าออกมา โกบักรับฟังอย่างจดจ่อ รอยยิ้มที่มุมปากยิ่งมายิ่งขื่นขม หลังจากฟังจบ โกบักตะลึงลานชั่วขณะค่อยทอดถอนใจกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้ว โลกนี้ไม่มีความลับตลอดกาลจริงๆความลับอันใดหรือ ย่อมเป็นความลับของลมปราณไหมฟ้า ความลับนี้ ปกปิดเป็นเวลานานปี ในที่สุดยังถูกเปิดโปง เราซ่อนตัวอยู่ที่นี้เพราะไม่ต้องการเผชิญหน้ากับความจริง คิดหลีกหนีความจริง คิดไม่ถึงวันนี้ยัง <sighs> ล้วนเป็นศิษย์ไม่ดี โกบักสั่นศีรษะกล่าวว่า นี่เป็นเจตนาของฟ้า สุดที่จะหลีกเลี่ยงได้ เราเป็นศิษย์สำนักบูตึงสมควรรับใช้สำนักบูตึงสักครา หุนป่วยเอี้ยงถามอย่างนอบน้อม เรื่องนี้ศิษย์สมควรคลี่คลายอย่างไร เจ้าหลังจากทำความเข้าใจกับข้อเท็จจริง จะทราบว่าควรจัดการอย่างไร สามารถคลี่คลายได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับวาสนาของสำนักบูตึงและเจ้าแล้ว หุนป่วยเอี้ยง ฟังจากปากคำของโกบักแสดงว่า สำนักบูตึงเป็นฝ่ายผิดดังนั้นกล่าวว่า ศิษย์เข้าใจแล้ว โกบักขบคิดชั่วขณะจึงกล่าว ลมปราณไหมฟ้าเป็นการผสมผสานระหว่างวิชากำลังภายในนิกายอสูร กับวิชากุลไสยของชาวแมว ครั้งกระโน้นนิกายอสูรคิดครอบงำบูลิมตรงงวนไม่สำเร็จ ได้แต่ถอนกำลังหลบหนี ปรากฏผู้อาวุโสคนหนึ่ง หลบหนีเข้าแดนแมว พบเห็นความลับของวิชากุลไสย ดังนั้นหล่อหลอมเคล็ดวิชาของนิกายอสูรเข้ากับวิชากุลไสย บัญญัติเป็นวิชากำลังภายในที่ประหลาดพิสดารแขนงหนึ่ง แต่ผู้อาวุโสนิกายอสูรท่านนั้น ทราบว่าอายุขัยใกล้สิ้นสุด ได้แต่จารึกเคล็ดวิชาเป็นภาษาสันสกฤต ทิ้งอยู่บนผนังศิลา ชาวแม้วเหล่านั้น เห็นผู้อาวุโสนั้นมีฝีมือสูงเยี่ยมถึงกับยกย่องเป็นเซียนวิเศษ แต่พวกมันมีภูมิปฏิภาณจำกัด ได้แต่เล่าเรียนวิชาการต่อสู้จากเขา หลังจากที่ผู้อาวุโสท่านนั้นเสียชีวิต ไม่มีชาวแม้วใดพบเห็นเคล็ดวิชาบนผนังศิลา ภายหลัง ซือแป๋เราเดินทางผ่านแดนแม้ว บังเอิญช่วยเหลือหัวหน้าเผ่าแม้วคนหนึ่ง ได้รับการต้อนรับจากชาวแม้วเป็นอย่างดี ค่อยพบเห็นเคล็ดวิชาบนผนังศิลา ท่านแม้เป็นพรตผู้ทรงศีล ทั้งยังเป็นเจ้าสำนักหนึ่ง แต่ยังไม่อาจหลุดพ้นจากความคิดของผู้ฝึกวิชาบู เมื่อพบเห็นยอดวิทยายุทธยากที่จะหักห้ามใจได้ หุนป่วยเอี้ยงรับฟังถึงตอนนี้อดถามไม่ได้ ดังนั้น ท่านผู้เฒ่าขโมยเล่าเรียนมาหรือ ตอนแรกซื้อแปผู้ล่วงลับยังมีข้อกริ่งเกรงอยู่บ้าง ภายหลังพบว่า ชาวแม้วเหล่านั้น ไม่ล่วงรู้ความสำคัญของข้อความบนผนังศิลา ถึงกับไม่มีคนรู้จักภาษาสันสกฤต ค่อยคลายใจลง แต่เพื่อมิให้ชาวแม้วเหล่านั้นระแวงสงสัย ยังลอบคัดลอกข้อความบนผนังศิลามา หาข้ออ้างออกจากแดนแม้ว พฤติการที่หยิบฉวยโดยไม่บอกกล่าวเช่นนี้ ไม่แตกต่างกับเป็นโจร ซื้อแปเราสัตย์ซื่อถือมั่นมาชั่วชีวิต มีแต่เรื่องนี้ ท่านไม่ได้กล่าวต่อแต่หุนโปยเอี้ยงเข้าใจความรู้สึกของท่านดีดังนั้นกล่าวว่า ซือเจกกงเห็นว่าควรทำอย่างไรจึงถูกต้อง ตอนแรกเราเห็นว่าอย่างน้อยสมควรบอกกล่าวกับหัวหน้าเผ่าแม้วนั้น แต่ตอนนี้หวนนึก ยังคงอย่าได้บอกออกไป หาไม่จะมีชาวแม้วฝึกสำเร็จ นี่ย่อมเป็นความคิดเห็นแก่ตัวประการหนึ่ง หุนปวยเอี้ยงมองดูโกบักอย่างตะลึงลาน ในที่สุดพบว่า หลังจากผ่านวันเวลานานปี เร้นกายอยู่ในสถานที่รื่นรมเช่นนี้ จิตใจของโกบัก ยังไม่สงบลง โกบักพึมพำว่า ซือแป๋เราขโมยสิ่งของผู้อื่น บังเกิดความไม่สบายใจ หลังจากเมาสุราแพร่งพรายความลับออกมาถูกเราล่วงรู้ เราความจริงเคารพต่อซือแป๋ดั่งเทพเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้บังเกิดความผิดหวังอย่างรุนแรง ในประเทศตัวเองมายังที่นี้ หุนปวยเอี้ยงผงกศีรษะอย่างเงียบงัน โกบักกล่าวว่า แต่นอกจากขโมยโดยไม่บอกกล่าวแล้ว ซื้อแปเราให้ทุ่มเทความเพียรพยายามไปกับเคล็ดวิชานี้อย่างใหญ่หลวง เคล็ดวิชานี้ ความจริงเดินในแนวทางอธรรม เมื่อผ่านการแก้ไขจากซือแปเรา ค่อยใกล้เคียงกับแนวทางพรตอย่างน้อยที่สุด คนของนิกายอสูรดูไม่ออกว่า เป็นเคล็ดวิชานิกายอสูร พ่อมดแดนแมวก็ดูไม่ออกว่า มีส่วนผสมผสานจากวิชากุลไสย หุนปุยเอี้ยงผงกศีรษะกล่าวว่า ซึ่งความจริง ตลอดเวลาที่ผ่านมา จนถึงรุ่นของศิษย์ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ข้อเท็จจริงนี้ ผู้ทราบเรื่องนอกจากซื้อแปเราแล้ว เชื่อว่ามีแต่เราเท่านั้น วันรุ่งขึ้นหลังจากส่างเมา เราคาดคั้นถามต่อซื้อแป ซื้อแปเราค่อยทราบว่า เมาสุราพลั้งปากออกมา ดังนั้นระบายความในใจต่อเรา ตอนนั้นเราดึงดันเกินไป และหุนหันเกินไป เห็นว่าซือแปทำไม่ถูกต้อง หลายปีมานี้เราค่อยได้คิด เคล็ดวิชานิกายอสูรและวิชากุลไสย เมื่อเป็นวิชาฝ่ายอธรรม ซือแปเราสามารถชักนำสู่วิถีทางอันเที่ยงธรรม ใหญ่ไม่พึงกระทำ ศิษย์ก็คาดคิดเช่นนั้น โกบักกล่าวอีกว่า ผู้อาวุโสนิกายอสูรนั้นเกรงว่าไม่มีเจตนาดีงาม เพียงดูจากวิชาฝึกปรือแสดงว่าชั่วช้าปานใด บางครั้งเราครุ่นคิด ซื้อแปเราสมควรทำลายเคล็ดวิชาบนฝาผนังไปจึงถูกต้อง เคล็ดวิชานั้น มีวิธีฝึกอย่างไรหรือ ฟังว่า ก่อนอื่นให้จับสัตว์พิษที่พ่อมดเลี้ยงไว้ทั้ง5 ชนิดมาอยู่ด้วยกัน ปล่อยให้ฆ่ากันเอง จากนั้นจับสัตว์พิษที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมีพิษร้ายแรงที่สุดมาฝึกฝีมือ สำหรับวิธีฝึกเป็นอย่างไรเราไม่ทราบชัด หุนปวยเอี้ยงกล่าวอย่างครุ่นคิด ดูท่าที่ดินแดนแม้ว มีคนฝึกแนววิชาแนวทางอธรรมนี้สำเร็จแล้ว หากฝึกสำเร็จ คงไม่ต้องลับๆล่อๆเช่นนี้ ฝ่ายตรงข้ามฆ่ายอดฝีมือชาวตงง้วน ฆ่ากุมเจ้าสำนักตระกูลถังไป ไม่แน่ว่าเพื่อใช้ฝึกฝีมือ ไม่ว่าอย่างไรฝ่ายตรงข้ามสามารถฆ่ายอดฝีมือเหล่านั้น แสดงว่ามีความสำเร็จมิใช่ชั่ว แต่มันยังไม่พึงพอใจ จากความนี้แสดงเห็นถึงความทะเยอทะยานของมัน หากไม่ปรากฏกายก็แล้วกันไป ไม่เช่นนั้นต้องก่อเกิดเป็นภัยพิบัติร้ายแรง หุนปวยเอี้ยงผงกศีรษะกล่าวว่า นี่เปรียบกับความลับของลมปราณไหมฟ้า และเกียรติภูมิของสำนักบูตึง ย่อมมีความสำคัญกว่ามากนัก โกบักถามสอดขึ้น ใช่แล้ว สำนักบูตึงถ่ายทอดลมปราณไหมฟ้าอย่างไร ที่แล้วมาเป็นเจ้าสำนักถ่ายทอดด้วยปากเปล่า โดยไม่จดบันทึกไว้ โชคร้ายที่ซือโจ้เอี้ยอาจารย์ปู่ ถูกศัตรูลอบทำร้าย ไม่ทันบอกออกมาก็สิ้นใจตาย กล่าวไปลมปราณไหมฟ้านับว่าสาบสูญจากการถ่ายทอดแล้ว โกบักยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า มิน่าเล่า ครั้งกระโน้น อี้ชงเทียนสืบเสาะถึงที่นี้ ขอให้เราถ่ายทอดบอกเคล็ดของลมปราณไหมฟ้า ตอนนั้นเราพอได้ยินคำลมปราณไหมฟ้า ก็มีโทสะ จึงขับไล่มันกลับไป เนื่องเพราะเคล็ดวิชาตอนสุดท้ายขาดหาย นอกจากเจ้าซือเอี้ยแล้ว ไม่มีผู้ใดฝึกลมปราณไหมฟ้าสำเร็จ แม้แต่อี้ซือแปะและศิษย์ก็ฝึกสำเร็จโดยบังเอิญ โกบักทอดถอนใจกล่าวว่า หรือนี่เป็นเจตนาของฟ้า ล่วงรู้ว่าภัยพิบัติกล้ำกลาย ต้องการให้สำนักบูตึงเราแบกรับภาระคลี่คลาย คุณป่วยเอียงก็ทราบว่า เจตนาของฟ้ายากอย่างคาด ดังนั้นกล่าวว่า หากไม่ใช่เสาะพบซือเจกกง ศิษย์ก็ไม่ล่วงรู้เบื้องหลังความใน ยากที่จะตกลงใจได้ ฟังจากปากคำเจ้าแสดงว่าตระเตรียมเดินทางสู่ดินแดนแมวสักครา ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะปรากฏกาย นี่นับเป็นวิธีเพียงหนึ่งเดียว เพียงไม่ทราบซือเจกกงเห็นว่า ดูท่าได้แต่ทำเช่นนี้ สภาพของสำนักบูตึงตอนนี้เป็นอย่างไร ปุนปวยเอี้ยงกล่าวอย่างสะทกสะท้าน เกรงว่าต้องใช้เวลาอย่างยาวนานค่อยฟื้นฟูสู่สภาพเดิม นี่นับว่าต้นไม้ใหญ่เผชิญลมแรง มีชื่อเสียงในยุทธจักรเกินไป หาใช่เรื่องดีไม่ เรื่องของลมปราณไหมฟ้า เชื่อว่าเป็นสาเหตุประการหนึ่ง นี่นับเป็นความจริง หากไม่ใช่ลมปราณไหมฟ้า สำนักบูตึงก็ไม่ผูกความแค้นกับสำนักบ่อเต็ก หุบเขาสรานรมก็ไม่ส่งโป่เง็กจือแทรกซึมเข้าสู่สำนักบูตึงแล้ว โกบักอดกล่าวมิได้ กล่าวไปนับเป็นเจตนาของฟ้าจริงๆ หุนป่วยเอี้ยงกล่าวอีกว่า หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เพียงมุ่งเป้าหมายมาที่ข้าพเจ้า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักบูตึง แต่เมื่อเจ้าเดินทางสู่ดินแดนแมว สำนักบูตึงก็ไม่มีคนรับสถานการณ์ใหญ่ได้ ยังมีอีกท่านหนึ่ง พลางหมอบกราบลงที่เบื้องหน้าโกบัก โกบักงงงันวูบจึงถามว่า เจ้าเห็นว่า เฒ่ากระดูกผุเช่นเรายังใช้การได้หรือ ซือเจกกงมีวิชากำลังภายในถึงขั้นสุดยอด ศิษย์สำนักเรากำลังต้องการการสอนสั่งจากท่านผู้เฒ่า โกบักกวาดตาไปยังห้องศิลาหลังนั้นกล่าวว่า เราจะอย่างไรเป็นศิษย์สำนักบูตึง เคยได้รับบุญคุณจากสำนักบูตึง ไม่ทราบเหตุการณ์ในสำนักบูตึงก็แล้วกันไป เมื่อทราบไหนเลยนิ่งดูดายได้ หุนป่วยเอียงหมอบกราบอีกครา โกบักยื่นมือประคองกล่าวว่า เจ้ายังไม่ทราบ เราชิงชังมารยาทอันคร่ำครึที่สุด หุนป่วยเอี้ยงฟังจากน้ำคำ สังเกตดูท่าทีของโกบัก ก็ดูออกแต่แรก ดังนั้นยืดกายขึ้น โกบักพันกู่ร้องเบาๆ ลอยตัวไปดุจวิหกเหิน ทิ้งตัวลงบนสันหลังคาของห้องศิลาหลังนั้น ห้องศิลาหลังนั้นพังทลายลงมาในบัดดล โกบักพุ่งถอยกลับมา พอดีทิ้งตัวลงที่ข้างกายหุนป่วยเอี้ยง หุนป่วยเอี้ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย ซือเจกกง โกบักทอดถอนใจกล่าวว่า คนเข้าสู่ยุทธจักร ไม่เป็นตัวของตัวเอง เจ้าเข้าใจว่าเรายังมีโอกาสกลับมาหรือ ศิษย์ หุนป่วยเอี้ยงกล่าวด้วยความเสียใจ ยังไม่ทันกล่าวต่อโกบักตัดบทว่า คนผู้หนึ่งสมควรเผชิญหน้ากับความจริง เราหลีกหนีความจริงนานเกินไปแล้ว อีกประการ เราอายุปูนนี้ ไม่มีใดอาลัยอาวรณ์อีก จากนั้นหยิบปลาย่างกัดกินคำหนึ่ง กล่าวต่ออย่างยิ้มแย้ม เท่าที่เราจำความได้ ปลาย่างบนเขาไม่โอชะเท่าที่นี้ หุนป่วยเอี้ยงก็หยิบปลาย่างอีกตัวหนึ่งขึ้นกล่าวว่า เพียงสูดจากกลิ่นหอม ก็เป็นที่ทราบได้ โกบักพึมพำว่า แล้วนี่จะเป็นไรหรือ ผู้สูงอายุมักมากน้ำใจ และอาวรณ์ต่อวัตถุเป็นพิเศษ โกบักกลับขึ้นสู่เขาบูตึงจิตใจสะทกสะท้อนยิ่ง ท่านจากบูตึงไปหลายสิบปี ผู้คนและวัตถุล้วนเปลี่ยนแปร อารามซำง้วนเกงถูกเพลิงไหม้ ก่อร่างสร้างขึ้นใหม่ ย่อมไม่สามารถฟื้นคืนสู่สภาพเดิม ศิษย์สำนักบูตึงที่ประสบพบล้วนแปลกหน้าทั้งสิ้น ศิษย์สำนักบูตึงก็ใช้สายตาที่ทั้งแปลกตาทั้งเคลือบแคลงมองดูโกบัก แต่เจ้าสำนักบูตึงถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งยินดี เจ้าสำนักบูตึงคิดไม่ถึง โกบักยังมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ มิหนำซ้ำยินยอมขึ้นเขาตามคำเชิญของฮุนป่วยเอี้ยง โกบักให้คำวิจารณ์ต่อเจ้าสำนักบูตึงว่า เป็นเจ้าสำนักไม่แน่ว่าต้องมีฝีมือเลอเลิศ ท่านย่อมดูออกว่า พลังฝีมือของเจ้าสำนักบูตึง ไม่เลอเลิศนัก ศิษย์สำนักบูตึงที่เหลือก็ไม่ประเสริฐเลิศกว่าเท่าใด มีแต่หุ้นป่วยเอี้ยง ที่มีข้อยกเว้น ท่านนับว่าเข้าใจจิตเจตนาของหุ้นป่วยเอี้ยงแล้ว ก่อนอื่นท่านตกลงใจว่า จะปรับปรุงขั้นตอนในการฝึกฝีมือของศิษย์สำนักบูตึงใหม่ ผลจากการคร่ำเคร่งฝึกปรือที่ก้นหุบเหวหลายสิบปี ไม่มีผู้ใดทำความเข้าใจกับวิทยายุทธของสำนักบูตึงยิ่งกว่าท่าน จากนั้นหุนป่วยเอี้ยงค่อยเดินทางสู่ดินแดนแม้วอย่างวางใจ จบบทที่ 2ครับ